โอ้ย เฮ้ย โอเคครับวันนี้เราก็จะมาเล่นด่านยิงหัวกันในหอสมุดนะครับผมกับปืน OA 93 นะครับ ขอทางหน่อยเพื่อน เดี๋ยวเราแกล้งมันดีกว่า ตกไหมโอ้โห ไม่ตก แกล้งมัน โอ้ย ตาย ใจเย็น รีบไปก่อน มันหลายคนเกิน โอ้โห ยิงผมตก ใจเย็นดิ สวย เอ้ย ระยะไกลผมไม่ค่อยแม่น แต่ถ้าระยะใกล้เนี่ยสบายเลย เห็นไหมท่านผู้ชม ระยะใกล้เนี่ยผมยิงสบายอุลาเลย เฮ้ย ทำไมไม่ขึ้นหัวเลยวะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ขึ้นหัวได้ไง จอขนาดนี้ละ เฮ้ย สวย รีบไปก่อน รีบไปก่อนครับ รีบไปก่อน โอ้โห เขายิงคนอื่นอยู่เรามาโดนลูกหลงเลยนะเนี่ย แบบเนี้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนดีกว่านะครับ เฮ้ย ใจเย็น ยิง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  มามามา มาดิ มาดิ วูบวูบโอ้โห อะไรวะ มันไม่ขึ้นหัวเลยอะมันสู้ T77 ไม่ได้อยู่แล้ว T77 ลั่นไวกว่านะครับ นั่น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 อยู่นั่น เฮ้ย ระวังระวัง ระเบิดไป โอ้โห ตาโดนไหม โอ้โห โดน โดน แต่ไม่ตายครับ ด่านนี้มันต้องหัวเท่านั้นมันถึงตาย ปืนนี้ตายไหม นัดเดียวตายไหมปืนนี้ มาดูกัน โอ้โห โดนเลยผม ใจเย็นใจเย็น โอเค โดนได้ไงวะ โดนไหมตัวนี้ เล็งหน่อย โอ้โห คนมันน้อยเมื่อกี้แต่ผมมาตายไปเยอะแล้วแหละ <laughs> สวย โอ้โห ระยะประชิด ระยะเผาขนเนี่ยเขาเรียก นั่นนั่นนั่นเอาหน่อย การบุกมามันก็ไม่รอดเหมือนกันแหละนะฮะถ้าเราบุกไปเราก็เล่นยากอ่ะ เข้าหลายคนไง ฝ่ายเราค่อนข้างที่จะตั้งรับนะครับ ไม่ค่อยบุกเยอะนะครับ นะเนี่ยคนเนี้ยหัวมันอึดอะไรขนาดนั้นวะ ไป เอาระเบิดไป เมื่อกี้เหมือนเห็นมีคนขึ้นมาแว่วๆนั่นนะข้างล่าง เนี่ยคนเนี้ยหัวมันอึดมากครับท่านผู้ชม ไม่รู้มันใส่หมวกอะไรนะ มันหัวล้านนะ แต่มันเหมือนมันใส่อะไรอ่ะนะครับ มันใส่อะไรเพิ่ม damage damage อะไรของมันเนี่ย ขอทางหน่อยครับ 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 ยังไม่ให้ไปอีก ใจโหดเกิน มาลุยกันต่อ ลุยกันต่อ ยิงมั่วไป ยิงมั่วไป มันไม่ค่อยโดนหัวเลยอ่ะ ยิงมั่วเนี่ย ปืนพกเนี่ยมันจะนัดเดียวไหมดูดิ เอ้ย มันไม่ได้นัดเดียวอ่ะ โอ้โห นัดเดียวไม่ตายว่ะ ปกติมันนัดเดียวตายนะ อันนี้มันด่านต้องหัวเท่านั้นนะครับ เฮ้ย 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 หน้ากากหลุดแล้ว โดนไหม โอ้โห อะไรวะ เหมือนผมยิงโดนแล้ว แต่มันไม่บัดหัวเลยอ่ะ เหมือนผมเล็งบริเวณหัวแล้ว แต่มันไม่เด้งหัวนะท่านผู้ชม ไอ้นี่ใช่ไหมที่ชอบก้มอ่ะ ชอบก้มนัก เดี๋ยวเถอะ โอ้โห เอาไม่ทันว่ะ แพ้ยับเยินแล้วทีมเรา มันไม่ค่อยขึ้นหัวเลยนะมันสู้ T77 ไม่ได้นะท่านผู้ชม ไอ OA เนี่ยมันสู้ไม่ได้เลย มันขึ้นหัวยากนะฮะกว่าจะขึ้นเนี่ยต้องยิงแช่นานๆเลยอ่ะโอ้โหขึ้นหัวยากเลย ถ้าเป็น OA นะหวานแล้วยืนแบบนั้นอ่ะ OA ยิงทุกตายหมดแหละ ยิงใจเย็นใจเย็น ยิงมั่วไปโอเค2ตาย K2 อะไรกันครับเนี่ยอะ แก้แค้นก่อน มันจะมาตายปืนแบบจีล็อกจ๊อกแจ๊กไม่ได้เว้ยเรา ถึงขั้น เทปทูเฮ้ยใจเย็น นิ่มๆไปขอปืนหน่อยปืนอะไรไม่รู้แหละปืนอะไรไม่รู้ขอหน่อย เนี่ยตัวเนี้ยหัวหนาชิป หัวหนาใช่ไหมหัวหนาหนีก่อน หมวกเราหลุดแล้วท่านผู้ชมหมวกหลุด ระเบิดไประเบิดไป2 นัด2 เม็ดแน่นๆ โอ้โห ไหวตัวทัน ลุยกันต่อ โดนละโดนละ โดนละไปเอาไอ้คนนี้ก่อน ตายยับเลยทีมเราตายยับแล้วตอนนี้ เริ่มยับแล้วเริ่มยับเรื่อยแล้ว สวย ใจเย็นใจเย็น มันเห็นไหม สวย หมวกหลุดแล้วหมวกหลุดแล้ว สวย มีบุกหน้าฐาน กระสุนหมด ระเบิดดีกว่า ระเบิดไป สวยโอ้โหโหดจัดเลย นิ่มๆไป เธอไปกับฉันนะฉันต้องการเธอ หัวนิ่มๆโอ้โห ใจเย็นนี่มาถึงนี้ไม่ตายอีกครับไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้ว มาถึงฐานขนาดนี้ไอคนนี้มันเล่นปืนอะไรวะเนี่ยมันชอบยืนนิ่งจัง มา ขอหน่อย อุ้ย ไม่โดนอีกหมวกหลุดแล้ว ใส่วิกเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งก่อนที่จะตายเนี่ยมันโดนหมวกแล้วหมวกมันต้องหลุดก่อนจะตายนะครับ สวย ระเบิดไป โอ้โหเขาอ้อมหลังเราทีมเราแพ้อยู่ตั้ง9 คิวอ่ะ เออ โอ้สวยเอาหน่อยเอาหน่อยนั่นนั่นตัวนี้เออ ระวังระวังระวัง เฮ้ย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 โอ้โห แพ้ทางไอ้คนนี้ทุกทีนะไม่ใช่แพ้ทางรามาโนท่านผู้ชมผมหงเลยคนนั้นอ่ะมันยืนนิ่งแต่มันยิงหัวแม่นว่ะ ไหวพริบมันดี คนนี้หมวกหลุดแล้วโอ้เขาอุตส่าห์หมวกหลุดแล้วพร้อมตายแล้วน่ะ โล่งโจ้งแล้วยิงไม่โดนเองนะครับ ระเบิดไประเบิดไป โอ้ยเฮ้ยใจเย็นโอ้โหไม่ทันเห็น เขาอยู่ใกล้ๆเราเขาแอบมองเราอยู่ตลอดเวลา ใจเย็นๆเกิดไว้เขาเกิดแล้วเกิดแล้ว มามามา โอ้โหไม่โดนอีกเหรอ อะไรวะเนี่ยหัวมันจะบางเกินไปแล้ว บางอะไรขนาดนั้นวะ เอ้ยใจเย็นดิ โอ้ดูท่านผู้ชมดูเขาก้มครับท่านผู้ชม เออก้มกันไม่รอดเว้ยสะกดรอยตามมาตลอด เอาพกไปสักหน่อยไหม เออเล็งหัวต้องสมาธิเล็งให้ดี สวยสวยเริ่มโหดแล้ว สวย เริ่มโหดแล้วฝีมือเริ่มมาละ ความโหดเริ่มกลับมาละ เอาหน่อยเอาหน่อยคนนี้ไม่น่าจะไหวหรอก ระเบิดอ่ะไอ้คนปลาอยู่นี่ กระสุนหมด ใจเย็นดิ สวยใจเย็นเย็น ใจเย็นเริ่มมาละ หนีก่อนมันหลายคนเกินเราไม่ไหวหรอก โอ้โหนี่ไงมันหลายคนไง ยิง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  เจ็บแล้วเจ็บแล้ว ยืนนิ่งสบายใจเลยสบายใจเกินแล้วเอ้ยเจ็บแล้วหัวโอ้โหไม่ได้เราอีก หนีก่อนหนีก่อนกระสุนเราโอเคสวย เย็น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 ไว้เย็นเย็นไว้ ยิ่งเย็นยิ่งดียิ่งเย็นยิ่งดี ที่หนีก่อน โอ้โหโดนได้ไงวะผมอุตส่าห์ก้มแล้วนะ ก้มดูสกอร์ด้วยมันจะโดนได้ไงวะยิงแม่นจริงวะ ไม่แม่นหรอกมันก็รัวมาเหมือนกันมันก็รัวมามั่วๆเหมือนเรานั่นแหละ ระวังระวังเฮ้ยตัวไหนนักหนาวะยิงไม่หยุดเลย ทีมเราแพ้อยู่แค่4 คิวท่านผู้ชมเอาหน่อย4 คิวเอง สวย เฮ้ยเข้ามาชิดตัวเลยตัวนี้เออ โอ้โหผมกะว่าจะเน้นๆแล้วยังไม่โดนหัวอีกเหรออะไรวะ กะว่าจะเน้นๆแล้วไม่โดนได้ไงไม่โดนได้ไง ฮะโอ้โหมีคนมาช่วยมัน คนนั้นเขาไม่ได้รู้ว่าเราอยู่นะแพ้ตัวเดียวท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเป็นพระเอกเอง ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ โอ้โหไม่ทันโอเค 7-3 7-4เอาหน่อยแพ้แค่ตัวเดียว 7-4 เท่า เราจะต้องชนะให้ได้นะเพื่อนไอตัวนี้ไหมเคียนเหรอ มา ยืนเล็งนั่งเล็งนอนเล็งไปเลย โอ้โห โหดจริงว่ะระวังระวังไอคนนั้นโหด สายโหดมาสายโหด โอเค โอ้โหระเบิดไทยปลายคนนี้ใช่ไหมมือบอลนะมือบอล มือบอลนะ มือบอลโอเคโอ้ยังแพ้อีกอุตส่าห์ไล่สกอร์มาแล้ว อะไรกันครับนี่ยังแพ้2ตัว3ตัวอีก ทีมเรานะชักจะถ่วงกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ อุตส่าห์เล่นตั้งใจเล่นเนี่ยโหดหน่อยดิ โอ้ยผมกะจะเอาคนนั้นโอเคนำโอเคเสมอ เดือดจัดเลยเดือดเดือดเดือด โอ้โหอะไรวะเนี่ย มันชิงจังหวะกันท่านผู้ชม โอ้โหหัวมันยากเย็นอะไรขนาดนั้นนะ ดูดิดูดิไม่โดนเลยผมยิงพอสมาธิมันรวนแล้วอ่ะมันก็เลยแบบยิงไม่ค่อยโดน ไอคนเนี้ยขอหน่อยโอ้โห98แล้วทีมเขา99แล้วทิพหายแล้วไงทิพหายแล้ว โอ้โหแพ้ว่ะแพ้2 คิวเอง โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ